กระซังมันถอดว่าแต่มันเห็ดแสบ แต่ว่ามันกันนั่นแล้ว จะได้ซื้อใหม่แล้ว อันนี้เอาไปทิ้งไว้นา ปวดขา อะไรนะ
กุ้งเลี้ยงเองเหรอคะแม่ทำไมให้เยอะจัง
ฮะ อิหยังก่อ
กุ้งเลี้ยงเองบอกคะไม่หลาย
เอาโคละสามร้อยเนาะ เอาแล้วถ้าไม่ต่ำกระเทียมกัน ข้าวผัดรวมใช่ไหม
ข้าวผัดไข่ไม่ใช่เหรอ
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่ใส่หมู
ไข่ไข่ก็ใส่หมู อันนี้พริกมันติดโคกมาด้วยนี่ มันก็ไม่เผ็ดหรอก แต่มันไม่สวย
ข้าวผัดไข่นะครับ นี่อ่ะ
ข้าวมันแฉะ ข้าวมันแฉะ มันเป็นแผ่น
เรียบร้อย
ข้าวมันแข็งไหมนะ
ไปดีกว่า
เออมันหุงบ่ ผู้บ่อนหุง ผู้บ่หุงซุมื้อมันก็ประเมินบ่ออกเออสร้างว่ามันเถอะ
ไปหู ไปหูมัน ก็ว่ามันอย่างนี้
เฮาใส่
เขาทำเป็นละอุไหมเขามาเปิดเลย